คุณมองทางซ้ายสิ ทางขวาด้วย
คุณมองเองเราถูกไหม
โอ้ยเดี๋ยวถ้าเจอ
โอ้โห
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนครับ
หน้าตาแบบเนี้ยวิ่งหนีผีกันมาใช่ไหมคะ
ใช่ ทำไมมันกดไม่ติดเนี่ย
น้ำหนักเกินแน่เลยอะคุณ
ไม่หรอกลิฟต์ตัวเนี้ยน้ำน้ำหนักได้ตั้งสิบคนไม่ใช่เหรอแล้วพวกเราก็สิบคนพอดี
โอ้ย
ต้องนับอย่างนี้หนึ่ง
หนึ่งสอง
สาม
สี่
ห้า
หกเจ็ด
แปด
เก้าสิบ
เสียงใครอ่ะ
หนูเอง
ไม่มีใครเกินมาแล้วใช่ไหม นับใหม่สิ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หกเจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
ไม่ขายไม่เกิน
เฮ้ยทำไมมีสิบสองครั้งอะคะ
ขอโทษนับผิด ไม่กลัวเหรอ
กลัวสิครับ
กลัวแล้วทำไมไม่หนี
อยากจะหนีเหมือนกันแหละแต่ว่า โอ้ยปล่อยผมไปเถอะ
แต่พี่บอกว่าจะให้ฉันไปนอนด้วยไง
เขียวหวานใครบอกพี่ว่าถ้าไปนอนกับพี่อะนอนกับผีดีกว่านี่ไงโอ้ย
เจ็บใจแล้วไปไปผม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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอยู่ด้วยดิ
อุ้ยไปอยู่ที่อื่นไปเดี๋ยวก็ซวยคู่หรอก
ไม่เป็นไรหรอกถ้าเธอโดนอ่ะเดี๋ยวฉันยอมโดนด้วย
ฉันหมายถึงนายนั่นแหละจะพาฉันซวย เฮ้ยแล้วพา
เออให้พี่กวินใส่ไปแล้วดิ
โอ้ยเราจะทำไงเนี่ย
เออ เออสวดมนต์ดิ
บทไหน
ปาเจราจาริยาโหนติ
จะเอายาแพรกกับดอกเข็มได้ไหมไม่ได้ครู
อ้าว โอ้ย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวา ขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หนูสวดมนต์เป็นด้วยเหรอ
แม่สอนให้สวด
เด็กดีเนาะ เออเดี๋ยวสวดต่อไปแล้วกันนะ
ไปไหนเหรอ
เออ เออไป ไปฉี่อะ ฉี่แตกแล้ว
พี่สามคะ ไหนบอกว่าผีไม่มีจริงไง
ก็ใช่ไง อืม
แล้วที่เราเห็นกันล่ะคะ
มันเป็นภาพที่เราคิดขึ้นเอง
แต่นี่เราเห็นกันทุกคนเลยนะ
เขาเรียกว่าอุปทานหมู่ อืม
แล้วนี่ล่ะคะ
มันมันเป็นแสงตกกระทบ น้องเขาอาจจะยืนอยู่ที่ตึกอีกฝั่งหนึ่งและแสงกระทบของกระจกเงา จะจะทำให้
ไปไหนแล้วอะ
ฉันจะทำให้วิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งด้วยเดี๋ยวก่อน
สำนึก ฉันว่า ทางนั้นน่าจะปลอดภัยนะ รีบๆไปเถอะ ขำอะไรรีบๆไปเร็ว สำนึกบอกว่าอย่า สำนึกแกเร็วเร็วเร็วกว่านี้
น้องฟ้า คุณไม่ต้องกลัวนะ ยังไงผมก็จะอยู่ข้างๆคุณ
หูยเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ เมื่อตะกี้ก็โดนส้มจุกเข้าสิงไปทีนึงแล้ว
จริงเหรอ เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
ก็คุณน่ะ วิ่งไปวิ่งมาเป็นเด็ก แล้วก็เข้ามากอดฉัน เรียกแม่จ๋าแม่จ๋าอยู่ได้
กอดเลยเหรอ
อืม นี่ฉันก็กลัวอยู่เหมือนกันเนี่ยว่าคุณจะโดนสิงอีกเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่โดนแล้วมั้ง